And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับ กิจกรรมฉลองปีใหม่ eFootball สองพันยี่สิบห้า หรือว่า Festive Season Campaign ตรงนี้นะครับผมยังไม่หมดนะครับ ตอนนี้เรากำลังคลั่งไคล้กับการเก็บเปิดตามล่า Epic Free European Club Special กันเนาะแต่จริงๆแล้วอะครับของดีมันยังมีอีกนะครับ นั่นก็คือ Special Login Present ตรงนี้นะครับผมนี่ครับของดีมันอยู่ตรงนี้ Special Login Present นะครับผมที่เราเปรยๆกันไว้ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับว่าเดี๋ยวจะมีของขวัญพิเศษนะครับผมจากทางพี่โคเนี่ยฉลองปีใหม่กันเนี่ยในวันที่หนึ่งถึงสามนะครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไงนะพี่โคได้บอกหรือยังเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับแล้วก็เรื่องของ Epic All Show Time ตรงนี้ด้วยนะครับเปิดฟรีสิบครั้งนะครับตลอดกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับว่าอีกสิบแพ็คไม่ใช่อีกสิบแพ็คดิอีกแปดแพ็คที่เหลือนะครับผมมันจะมีแพ็คไหนให้เราได้เปิดฟรีกันบ้างนะครับสายรี ไอ ดี นี่คือยิ้มเลยนะฮะเอาอันแรกก่อนละกันนะครับผมตรงกล่องของขวัญตรงนี้นะฮะของขวัญตรงนี้ครับรายละเอียดเขาบอกไว้ว่าของขวัญสำหรับช่วงเทศกาลนะครับได้รับของขวัญพิเศษโดยการล็อกอินเข้าเกมในช่วงเวลากิจกรรมนะครับอย่าลืมล็อกอินนะครับผมเพียงแค่ล็อกอินก็ได้ของขวัญเลยนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรนะครับช่วงเวลากิจกรรมของขวัญตรงนี้นะครับเขาบอกไว้เนี่ยเราสามารถที่จะเริ่มรับกล่องแรกได้ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะฮะก็คือสิ้นปีนะครับ สิบห้านาฬิกา ยู ที ซี ยู ที ซี บวกเจ็ดไปเวลาประเทศไทยก็คือสี่ทุ่มนะครับมีบางคนกำลังปาร์ตี้อยู่นะครับผมก็เข้าเกมไปปุ๊บได้ของขวัญแบบงงงวยนะครับแต่ปีนี้จะไม่งงงวยแล้วเพราะพี่โคบอกล่วงหน้าไว้นะครับผมสี่ทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดนะเราจะได้รับกล่องที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่สามนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าใครที่ตื่นมารับสี่ทุ่มสามสิบเอ็ดแล้ววันที่หนึ่งจะได้รับอีกกล่องหนึ่งนะครับเพราะดูเหมือนว่าจะได้รับสูงสุดแค่สามกล่องนะครับจริงๆแล้วมันก็คือหนึ่ง สอง สามแต่วันที่สามสิบเอ็ดก็คือให้ก่อนล่วงหน้าแต่เก้าโมงเช้าไม่ได้หมายความว่าจะได้รับอีกหนึ่งกล่องนะพอล็อกอินปุ๊บก็เข้าไปเช็คที่กล่องจดหมายนะครับก็จะได้รับของขวัญเลยที่ผมบอกว่าเราควรจะได้รับสามกล่องเพราะว่าหน้าปกเนี่ยเขียนไว้ว่าศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สามนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับก็คือสามวันเท่านั้นเองนะครับแต่ใครเข้าก่อนสี่ทุ่มก็ได้รับก่อนไงก็น่าจะเหมือนกับปีที่มันผ่านมาที่มีแบบนี้นะครับผมแต่ถามว่าไอ้ในกล่องของขวัญเนี่ยมันมีอะไรนะพี่โคได้บอกหรือยังหรือใครสามารถบอกได้หรือเปล่านะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครสามารถบอกได้นะครับจนกว่าจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดตอนสี่ทุ่มนะครับแล้วเราเข้าเกมไปก็จะได้รับเลยนะครับผมย้อนไปดูคลิปปีที่แล้วนะครับก็คือช่วงสี่ทุ่มวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะปีที่แล้วนะครับผมก็แจกสี่ทุ่มเหมือนกันนี่ครับก็จะได้เป็นกล่องเอาไปเปิดแพ็คครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าเกลือสองกระปุก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาแบบนี้ไม่เอาจะไปสุ่มอีกเหรอควรจะมีอะไรที่เป็นการันตีหรือเปล่าวะอันนี้คือปีที่แล้วนะผมลงคลิปช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งเลยนะครับพอสี่ทุ่มปุ๊บเนี่ยเกมแจกใช่ปะก็เข้าไปกดรับนะฮะแล้วก็เปิดเลยนะครับก็จะเป็น Spanish League Attacker ในตอนนั้นนะฮะเนี่ยครับก็ไปเปิดฟรีวันที่สามสิบเอ็ดปีที่แล้วอะครับมันตรงกับวันอาทิตย์นะครับแล้ววันอาทิตย์สี่ทุ่มวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก็เข้าเกมไปแจกฟรีสองกระปุกเพื่อจะเปิดฟรี แพ็ควันจันทร์เว้ยเป็นแพ็คใหม่วันจันทร์นะครับเพราะวันนั้น สามสิบเอ็ด เป็นวันอาทิตย์พอดีไงก็เลยแจกสองกระปุกนี้ตอนสี่ทุ่มแล้วเปิดฟรีวันจันทร์แต่ว่าสำหรับปีนี้เนี่ยผมดูปฏิทินแล้วนะครับวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยตรงกับวันอังคารนะครับวันที่หนึ่งตรงกับวันพุธนะครับก็นั่นหมายความว่าเราน่าจะจัด choice ไปได้เลยนะครับว่าไม่น่าจะเหมือนปีที่แล้วที่เปิดฟรีแพ็ควันจันทร์สองครั้งนะครับแต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะย้อนหลังก็ได้วันจันทร์นี่คือวันที่สามสิบพอวันที่สามสิบเอ็ด สี่ทุ่มวันอังคารก็อาจจะเข้าไปปุ๊บได้เปิดฟรีหนึ่งครั้งของแพ็ควันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้หรือเปล่าแต่ผมว่ามันจะซ้ำซ้อนกันครับผมว่าไม่น่าจะใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตรงนี้อีกครับผมเปิดฟรีสิบครั้งนะครับผม Epic All Show Time เดี๋ยวว่ากันใน part นี้นะครับมันจะซ้ำซ้อนกับตรงนี้เพราะฉะนั้นในกล่องของขวัญตรงนี้นะครับก็คงไม่เหมือนกับปีที่แล้วที่เปิดฟรีสองครั้งนะครับผมในแพ็ควันจันทร์แต่มันก็นึกอะไรไม่ออกจริงๆนะครับว่าในกล่องนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างอื่นไปได้นอกจากการเปิดฟรีแต่จะเปิดฟรีแพ็ค Epic เก่าการันตีเหมือนกับปีก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะฮะที่การันตีได้ Epic เก่าๆนะครับอันนั้นน่ะหลายคนชอบมากเลยนะฮะถ้าเป็นแบบนั้นจะดีมากๆนะครับและผมก็หวังให้เป็นแบบนั้นนะครับแต่ไม่อยากการันตีไม่อยาก confirm นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าไม่มีใครรู้ได้นะครับว่าในกล่องนี้คืออะไรนอกจากคนทำกล่องนี้นอกจากคนห่อกล่องนี้นั่นเองนะครับ <laughs> ขนาดไอ้กล่องดำแพ็คเฟสไอ้แพ็คกิจกรรมของอาร์เซนอลเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นมาติเนลลี่กันสุดท้ายก็ไม่ใช่ถูกป่ะหรืออาจจะเป็นทองหนึ่งร้อยทองเออแบบนั้นก็ดีนะถ้าไม่ได้แจกแบบการันตีนะก็ขอเป็นทองได้ไหมอย่าเอา item อย่าเอา จี พี อย่าเอาเปิดสุ่มฟรีเลยถ้าเปิดสุ่มฟรีก็ขอเป็นปุ่มการันตีการ์ดเก่าๆก็ได้ Epic Showtime ก็ได้หรือการ์ดเขียวก็ยังดีอะเนาะการ์ดเขียวแบบเลือกได้นะเลือกการ์ดเขียวได้หนึ่งตัวตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยการ์ดเขียวทั้งหมดเนี่ยคุณเลือกได้หนึ่งตัวเอ้ยก็ดีนะแบบนั้นอ่ะเออใครเผื่อต้องการการ์ดเขียวตัวไหนที่ขาดหายไปในหนึ่งปีย้อนหลังเนี่ยก็ก็น่าสนใจอ่ะเอาเป็นว่า Special Login Present ตรงนี้นะครับผมสามกล่องตรงเนี้ยสามกล่องใหญ่ตรงเนี้ยณวันนี้นะณวันนี้นะครับยังไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้ครับแต่ถ้าดูจากปีที่แล้วนะครับมันก็จะซ้ำซ้อนกันกับไอ้ตรงนี้นะฮะที่เปิดฟรีสิบครั้งนะครับผมก็คงไม่ใช่แบบนั้นหรืออาจจะเป็นเปิดฟรีแหละแต่อาจจะเป็นแพ็คใหม่มาตอนสี่ทุ่มแต่จะเป็นการันตีหรือว่าสุ่มอีกทีนึงเนี่ยก็ก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันนะครับก็ต้องลุ้นกันตอนนู้นเลยฮะสี่ทุ่มวันที่สามสิบเอ็ดนะครับส่วนด้านขวามือตรงนี้ผมว่าก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็คือเปิดฟรีนะครับผม Epic All Show Time ทั้งหมดสิบครั้งด้วยกันสิบครั้งนี้ประกอบไปด้วยแพ็คที่เราเปิดไปแล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้มันเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับผมนั่นก็คือที่เราเปิดฟรีแพ็ค English League Midfielder นะครับแพ็คนี้นะฮะอันนี้คือครั้งที่หนึ่งนะครับผมที่มีเอเดนอาซาด็อกบาแล้วก็คากาวะเปิดฟรีคนละหนึ่งครั้งนะครับอันนี้คือเริ่มไปแล้วอันนี้คือกระปุกที่หนึ่งนะครับผมกระปุกที่สองนะครับก็คือเมื่อวานนี้เองนะครับก็คือแพ็ค Showtime ของบาซิเลลีกนะครับนี่คือกระปุกที่สองนะครับจากทั้งหมดสิบกระปุกนั่นหมายความว่าผ่านไปแล้วสองกระปุกสองครั้งนะครับผมยังเหลืออีกแปดกระปุกครับมันจะเป็นแพ็คไหนบ้างนะครับข้อความที่อธิบายไว้นะครับก็คือหัวข้อนี้นะครับผม free chance deal นะฮะได้รับหนึ่ง chance deal นะครับผมในแต่ละช่วงแพ็คพิเศษนะครับที่จะออกมาไม่ว่าจะเป็น Epic หรือ Showtime นะครับในช่วงเวลาวันที่ สิบเก้า ก็คือพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับผมสิ้นสุดวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับลองนับปฏิทินกันดูนะครับพฤหัสบดีที่ สิบเก้า หนึ่งนะครับที่ผ่านมานะจันทร์เมื่อวานนี้สองนะครับพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับยี่สิบหก สามนะครับจันทร์ที่ สามสิบ สี่นะครับพฤหัสบดีที่สอง ห้านะครับจันทร์ที่หก หกนะครับพฤหัสบดีที่เก้า เจ็ดนะครับจันทร์ที่สิบสาม แปดนะครับถ้านับดีๆมีแค่แปดแพ็คนะครับผมแต่ว่าตรงนี้บอกว่าแจกสิบครั้งนะครับผมก็เป็นไปได้ว่าบางแพ็คอาจจะเปิดได้สองครั้งฟรีสองครั้งนะครับหรือบางวันอาจจะเป็นจันทร์หรือพฤหัสบดีเนี่ยอาจจะมีสองแพ็คที่ให้เปิดฟรีนะครับถ้าแบบนี้เนี่ยคงมีแพ็คมาให้เราได้เปิดกันแบบหนำใจกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วอีกแปดแพ็คที่เหลือในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยมันจะมีแพ็คนะมาเป็นแพ็คไหนบ้างเนี่ยถามว่ามีใครตอบได้หรือเปล่าก็อย่างที่บอกอะครับผมคือถ้าเป็นเอาแบบทางการที่เป็นทางการเลยเนี่ยพี่โคไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับว่าจะเป็นแพ็คไหนยังไงบอกเพียงแค่ว่าก็เป็นแพ็คพิเศษในช่วงเวลาสัปดาห์นั้นๆนะครับที่เราเห็นกันต่างๆนานาเนี่ยอาจจะเป็นการคาดการณ์หรืออาจจะเป็นคอนเซปต์คอนเซปต์แปลว่าแนวคิดนะครับโดยเฉพาะพวก epic ต่างๆที่ไม่ได้มีลิขสิทธิ์นะครับผมโอกาสที่จะมามีน้อยมากๆนะครับขนาดอาซานี้ก็ยังมีการทำโปรโมทก่อนล่วงหน้าใช่ปะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวิธีการของพี่โคต่อจากนี้ไปถ้าจะเอา epic ที่เป็นตัวใหม่นะครับแล้วก็มีชื่อขายได้นิดนึงเนี่ยก็อาจจะมีการโปรโมทแบบอาซาเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ epic big big นะครับผมที่ไม่ยังไม่มีลิขสิทธิ์อย่างเช่นเทียรี่อองลีซินิดินซีดานโรนัลโดอาร์ไนเปเล่โรนัลโดโรนัลโดร่างแมนยูก็รวมอาจจะรวมด้วยนะครับเวลูนี่วิดิสเฟอร์ดินานจอห์นเทอร์รี่อะไรพวกเนี้ยนะครับยังไม่มีตัว epic ที่มีเข้าเกมมาก่อนเลยครับผมโอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยมีน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอาจจะคาดการได้นะครับก็คือ epic เก่าร่างใหม่หรืออาจจะเป็น epic ใหม่ที่อาจจะไม่ใช่ big name มากนักนะครับแต่เอาใกล้ๆก่อนนะครับก็คือวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับผมพฤหัสบดีที่จะถึงนี้เนี่ยแพ็คกัปตันซึบาสะนะครับที่ featuring กันก็คือคาวไฮลูมินิเก้แพ็คนี้นะครับกำลังจะหมดเวลานะครับอยู่ยาวกันมาสองสัปดาห์เลยนะครับผมนั่นหมายความว่าแพ็คต่อไปที่เป็น epic featuring กับกัปตันซึบาสะนะครับจะมีโอกาสมามากกว่าแพ็คอื่นๆในวันพฤหัสบดีนี้นะครับผมแล้วในฐานข้อมูลถามว่าจะเป็นใครบ้างครับผมแพ็คต่อไปนะครับถ้าจากฐานข้อมูลที่ออกมานะครับผมก็จะมีสามคนนี้นะครับที่เราอาจจะคาดการไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะครับผมก็มีเอริกแคนโตนามิเชลปาตินีเดียโก้ฟอรันนะครับผมเอริกแคนโตนาก็จะมากับร่างทีมชาติฝรั่งเศสนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมากับร่างแมนยูเมื่อไม่นานนะมิเชลปาตินีฝรั่งเศสนะครับผมเดียโก้ฟอรันอุรุกวัยสามนักเตะนี้เนี่ยมันเข้ากันกับคอนเซปต์ของตัวละครจากเรื่องกัปตันซึบาสะนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสของสามตัวนี้มีมากกว่าตัวอื่นๆในแพ็ควันพฤหัสบดีนี้ก็นั่นหมายความว่าในแพ็คนี้นะครับเราจะได้เปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับแต่ก็ไม่แน่นะคือกิจกรรมมันอาจจะแยกกันนะครับผมก็คืออันนี้เป็น featuring กับกัปตันซึบาสะส่วนเปิดฟรีมันเป็นกิจกรรมปีใหม่มันอาจจะแยกแคมเปญกันก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันนะครับแต่ผมเชื่อว่า น่าจะเปิดฟรีหนึ่งครั้งแหละนะไม่งั้นเนี่ยมันเหลืออีกตั้งแปด แปดครั้งอ่ะเปิดฟรีอ่ะถ้าไม่นับแพ็คกัปตันซูบาสะแพ็คนี้ก็อาจจะต้องมีแพ็ค epic อื่นๆอีกในวันพฤหัสบดีนี้ที่มาควบคู่กันไปคือแยกไปเลยกัปตันซูบาสะก็ซูบาสะนะครับนักเตะทั่วๆไปก็ทั่วๆไปหรืออาจจะมีสองแพ็คไงมีสองแพ็คก็คือเหมือนกับลูมินิเก้อะตอนแพ็คเยอรมนีตรงเนี้ยก็จะมีอีกแพ็คหนึ่งที่ไม่ใช่แพ็คการ์ตูนจำได้ปะแต่แพ็คนั้นน่ะมาแค่สัปดาห์เดียวถ้าเปิดฟรีอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับแพ็คปาตินี่คันโตนาเมื่อกี้อาจจะมีแพ็คแยกที่ไม่ได้ featuring กับกัปตันซูบาสะและมาแค่หนึ่งสัปดาห์แล้วเราอาจจะไปเปิดแพ็คฟรีแพ็คนั้นแยกแทนอันนี้อาจจะเป็นคอนเซปต์ก็ได้หรืออาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ที่ทำไมต้องแยกกันสองแพ็คนะครับผมแต่นั่นก็เป็นการคาดการณ์เนาะอันนั้นคือวันพฤหัสบดีนี้นะครับขณะจะถึงวันแล้วเรายังไม่สามารถที่จะฟันธงได้เลยนะครับว่าแพ็ควันพฤหัสบดีนี้จะเป็นแพ็คอะไรนะครับดังนั้นแพ็คที่เหลือนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะบอกการันตีได้นะครับว่าโอ้โหอีก หก เจ็ด แพ็คแปดแพ็คเนี่ยจะเป็นใครบ้างนะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราดูจากตำนานใหม่ที่เข้ามาในเวอร์ชั่น สี่จุดสอง นะครับผมถ้าเอาเฉพาะตำนานใหม่ร่างใหม่เลยนะครับผมก็จะมีคริสเตียนอับเบตินะครับผมประตูของ เอ ซี มิลานนะครับดานิเอลมาซาโลอ่ามาซาโลมาไปแล้วนะครับแพ็คก่อนหน้านี้แพ็คมิลานนะครับผมเลพาเลอร์ของอาร์เซนอลเออมีความเป็นไปได้สเตฟานโนฟิโอเล่ครับนี่พวกนี้นะฮะเป็นตัวใหม่นะครับเพียงแค่ไม่กี่ตัวแต่ว่ามันก็จะมีตำนานเก่าร่างใหม่ครับปนๆกันมาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมและรวมถึงคนนี้ที่หลายคนรอคอยครับริคาโดกาก้ากับร่าง เอ ซี มิลานก็ยังเป็นข้อมูลที่มันหลุดมาในเวอร์ชั่น สี่จุดหนึ่ง นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมจนป่านนี้ก็ยังไม่มาเหมือนกันนะครับหลายคนก็รอคอยกาก้าอยู่นะครับอาจจะมาสักครั้งหนึ่งสักแพ็คใดแพ็คหนึ่งนะต่อจากนี้ไปนะฮะที่เปิดฟรีด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าที่เราได้คาดการณ์กันไปนะครับผมว่ากิจกรรมที่สอดคล้องกับ eFootball Championship นะครับในการแข่งขันเนาะมันก็จะมีเหลืออีกสาม partner ก็คือ Manchester United Bayern Munich แล้วก็ Inter Milan นะครับผมที่เราคาดการณ์กันไว้คลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า Manchester United ที่เป็นแพ็ค full team แล้วก็กิจกรรม eFootball Championship เนี่ยก็จะมาช่วงกลางเดือนมกราคมนะฮะถ้าไม่ผิดโผก็จะเป็นวันที่ สิบหก มกราคม อันนี้เป็นคาดการณ์นะและก็ถ้ามาในช่วงนั้นนะครับถ้าเป็น สิบหก มกราคมเนี่ยมันก็จะเลยเปิดฟรีไปแล้วเพราะเปิดฟรีวันที่วันที่อ่าครั้งสุดท้ายคือวันที่ สิบสาม มกราคมนั่นหมายความว่าใครที่อาจจะมีความหวังเล็กๆว่าจะเปิดแพ็คแมนยูฟรีหรือว่าว่ามีพวก epic ลูนี่โรนัลโด อะไรแบบนั้นนะครับผมมันมันความหวังลิบหลี่นะครับที่จะมาพวกลูนี่อะไรต่างๆนานานะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะไม่แน่เราต้องรอติดตามข่าวสารเผื่อจะมีการเปิดตัวอีกทีนึงนะครับผมหรือถ้าไม่ใช่ตำนานใหม่ก็อาจจะเป็นตัวเก่าๆของแมนยูที่มาช่วงกลางเดือนมกราคมแต่มันก็จะเป็นช่วงที่หมดกิจกรรม Festive Season Campaign ไปแล้วนะครับกิจกรรมแพ็ค full team แบบนั้นก็คงหลีกทางให้กับ Festive Season Campaign แบบนี้นะถ้าดูจากตาม calendar ที่พี่โคได้วางไว้แบบนี้นะครับผมนั่นหมายความว่าเปิดฟรีอีกแปดครั้งนะครับผมยังไม่มี สามารถที่จะบอกการันตีได้ว่าจะเป็นแพ็คอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆคือเปิดฟรีอีก แปด ครั้งก็จะเป็นแพ็ควันจันทร์กับวันพฤหัสบดีนั่นแหละแต่นับจากจากปฏิทินเนี่ยมันเหลือแค่ หก ครั้งนะครับผมหมายความว่าจะมีเปิดฟรี สอง ใบ หรืออาจจะมีสัปดาห์ไหนวันไหนสักวันหนึ่งที่มีเปิดฟรี สอง ครั้งใน สอง แพ็คในวันเดียวนั่นเองนะครับโอเค นี่ก็เป็นข้อมูลที่รวบรวมมาให้นะครับผมซึ่งผมย้ำอีกทีนึงว่าณวันนี้นะครับไม่มีใครสามารถบอกได้นะครับแบบฟันธงได้นะครับผมว่าไอ้กล่อง สอง กล่องตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างในนะฮะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฮะเล่นเกมให้สนุกนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ